องค์พระพิฆเนศครับ องค์ใหญ่ครับ ฐานสูง ด้านหน้าครับ ถนนบางนาตราดครับ คลองสำโรง ตรงนี้เป็น หินภูเขาน้ำตกจำลองครับ ก้อนหินครับใหญ่มากเลย เหมือนหินย้อยครับ อยู่บนสะพานเนี่ย บริเวณนี้ครับเป็นฐานล่างองค์พระพิฆเนศครับ ที่ฐานล่าง ท้าวเวสสุวรรณครับ องค์ใหญ่ครับ นี่ครับ ถ้ำน้ำตก ท้าว พระศิวลี นู่นเลย เครื่องคาวาครับพอดีเจอพี่เขาบอกมารับหลานครับ ครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ช้างสามเศียร ปิดทองไหว้พระครับ ท้าวเวสสุวรรณ ตรงนี้ครับ เหมือนรากต้นไม้เลยครับ แล้วก็เป็นโพรงเป็นถ้ำครับ มีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็หลวงปู่ฤาษี ตรงนี้ครับพระพุทธรูปแล้วก็ต้นโพ ใหญ่ครับต้นโพต้นนี้ ตรงนี้ครับเป็นพระวิหาร พระวิหารแล้วก็มาเป็นอุโบสถครับ อยู่นี่เลย ซุ้มประตูพระอุโบสถครับ 2513 เจดีย์เก็บอัฐิครับที่นี่แปลกครับดูสีสันดิครับ ส่วนข้างบนเป็นโคมไฟ แม่รับลูกกลับบ้านครับ ด้านหน้าเป็นโรงเรียน ไม่มีเรือสักลำเลย ที่จับปลา มารับลูกครับ